จ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็สิพาเพื่อนๆมารับชมการนึ่งนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆเนาะ การนึ่งก้อนเห็ดในถังสองร้อยลิตรนะจ๊ะเนาะเพื่อนเนาะ นี่นะจ๊ะเนาะ ควันต้องขึ้นสม่ำเสมอแบบนี้เด้อเพื่อนเด้อ ต้องขึ้นสม่ำเสมอจั่งซี้สองชั่วโมงเต็มเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ถือว่าจับเวลาได้เด้อเพื่อนๆเด้อ นี่นะจ๊ะเนาะ อันนี้สิมีลมแหน่นะจ๊ะเด้อ สิมีลมพัดเข้าแล้วก็ควันเขาก็บ่ค่อยสม่ำเสมอปานใดเนาะเพื่อนเนาะนี่นะจ๊ะเนาะต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะจ๊ะเนาะถึงสิจับเวลาได้เนาะเพื่อนเนาะ ต้องขึ้นสม่ำเสมอแล้วก็ต้องพุ่งสองชั่วโมงเต็มเด้อเพื่อนเด้อ หนึ่งถังก็บรรจุได้หนึ่งร้อยก้อนเนาะจ้ะเพื่อนๆเนาะอันนี้คือใส่แก๊สเด้อจ้ะเด้อ นี่นะจ๊ะเนาะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะจ้ะ หาฟืนยากก็ต้องมีทั้งแก๊สทั้งฟืนเนาะเพื่อนเนาะนี่นะจ๊ะเนาะ อาจจะเสียงดังนะจ๊ะเนาะทั้งเสียงดังทั้ง น้ำเดือดแล้วก็ทั้งเสียงแก๊สเนาะเพื่อนเนาะสิเป็นลักษณะแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนเนาะ อันนี้คือถือว่าจับเวลาได้เด้อเด้อจ้ะเด้อจับเวลาแบบนี้นะจ๊ะนี่พุ่งขึ้น แบบนี้สองชั่วโมงเต็มเลยเนาะ ต้องจับเวลาแบบควันพุ่งเต็มที่เนาะเพื่อนเนาะ นี่นะจ๊ะ ก้อนเห็ดถึงสิสุกดีเนาะเพื่อนเนาะอันนี้คือวิธีการนึ่งก้อนเห็ด ด้วยถังสองร้อยลิตรเด้อเพื่อนเนาะนี่นะจ๊ะเนาะ นี่นะจ๊ะเจาะรูข้างบนน้อยๆเด้อเพื่อนเด้ออย่าเจาะแรงเด้อจ้ะเนาะ นี่นะจ๊ะมันก็อาจสิได้บ่บ่ได้เปลืองแก๊สเนาะเพื่อนเนาะ เพราะว่าเราใช้แก๊สนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ คันเจาะรูใหญ่เกินไปก็สิควันก็สิพุ่งแรงเกินไปนะจ๊ะเนาะเพื่อนเนาะ เอารูน้อยๆประมาณ ส่ำนิ้วก้อยเด้อเพื่อนเด้อ มันจั่งค่อยสิสม่ำเสมอดีเนาะจ้ะเนาะ นี่นะจ๊ะนี่ ลักษณะแบบนี้คือจับเวลาได้เลยเด้อจ้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมและติดตามและให้กำลังใจนะจ๊ะเนาะ นี่นะจ๊ะ ลักษณะแบบนี้นะจ๊ะ นี่จ้า ขออภัยด้วยจ้าเสียงอาจสิบ่ชัดนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมและติดตามนะจ๊ะเนาะอย่าลืมกดติดตามให้นำแหน่จ้า เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปใหม่จ้า สวัสดีจ้า